คุณจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายเราขาดวิตามิน จริงๆ แล้วนะครับดูจากอาหารที่เรากินเลย ไม่มีใครกินผักครบ 5 หมู่ ไม่มีใครทานโปรตีน คาร์โบไฮเดรตนะครับและไขมันถึงโดสแน่นอนในแต่ละวัน เดี๋ยวนี้เนี่ยอาหารส่วนใหญ่สำเร็จรูป processed food ใส่ทั้งสารกันเสีย เติมสีแต่งกลิ่นออกมานะครับบางทีเนี่ยปรุงด้วยผงชูรส ปรุงด้วยสารเติมแต่งเนี่ยไม่มีทางที่ร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ได้รับทั้งวิตามิน และเกลือแร่ที่พอเหมาะนะดังนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยเราต้องตามหาจากอาหารเสริมครับส่วนใหญ่เมื่อร่างกายเราขาดวิตามินเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอเป็นอันดับแรก ๆ เลยก็คือ 1. ภูมิคุ้มกันเริ่มตกครับ 2. พลังงานในแต่ละวันเนี่ยน้อยลง ไม่ค่อยมีแรงในการทำงาน เครียดอ่อนเพลีย 3. นอนไม่ค่อยหลับครับ 4. ร่างกายเราจะแก่เร็วขึ้น สุดท้ายข้อ 5 ครับ เราจะมีโรคประจำตัวที่สังเกตได้ง่ายขึ้น แม้ว่าจะอายุน้อยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการที่เราขาดวิตามินนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยแก่ไวยิ่งขึ้น เราก็ต้องหาตัวช่วยเสริมครับ ตัวช่วยหนึ่งนะครับ วิตามินเนี่ยมีหลากหลายตัวเนาะ สิ่งที่เราควรจะทานเลยเนี่ยก็คือพวก essential amino acid เป็นกรดอะมิโนที่สำคัญ เป็นโปรตีนที่สำคัญของร่างกาย มัลติวิตามินเป็นวิตามินที่ร่างกายควรจะได้รับอย่างถูกต้องในแต่ละวัน มัลติมิเนอรัลก็คือเกลือแร่ในแต่ละวันที่ร่างกายสูญเสียไป ควรจะได้รับการทดแทน สาร antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเราไม่ป่วยง่าย และก็ไม่แก่ตามวัยนะครับ สุดท้ายเนี่ยคือตัวหลักเลยก็คือแร่ธาตุที่จำเป็น อย่างปอนนะครับจะเลือกเป็นแร่ธาตุ zinc เพราะว่านอกจาก zinc นะครับจะช่วยควบคุมความมันลดสิวได้แล้วเนี่ยมันยังเป็นตัวช่วยสำคัญในการลดการอักเสบของร่างกายทำให้เราไม่แก่ก่อนวัย เพิ่มภูมิคุ้มกันเข้าไปอีกนะครับ บวกกับเพิ่มภูมิต้านทานในการสู้กับโรคมะเร็งทำให้เราไม่ป่วยง่าย และไม่เป็นมะเร็งได้ง่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องได้รับจากอาหารเสริม ปอนจะเลือกเป็นตัว zinc 75 Pumpkin Pear ตัวนี้เขาใส่ zinc amino chelate มาสูงสุดถึง 75 มิลลิกรัม เป็นฟอร์มที่ร่างกายดูดซึมได้ดี คู่กับตัววิตามินซีที่ทำให้ตัว zinc ดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น และใส่ตัว pumpkin นะครับหรือฟักทอง บวกกับใบบัวบกที่ช่วยลดการอักเสบของร่างกาย และก็ต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเข้าไปอีกนะ